สวัสดีครับ สวัสดี FC เสี่ยแม็กหนังสติ๊กยิงปลานะครับ ก็มีน้าๆนะครับ บอกว่า รีวิวชุด ฝึกหัดให้ดูหน่อยนะครับ อันนี้ผมก็เจาะรูนะครับ เจาะรูใส่สายคล้องแขนนะครับ มัดยาง 5 มิลนะครับ ความยาว 13-14 เซนนะครับ ความยาวยาง 13-14 เซนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ มัดยางลักษณะนี้นะครับ มัดยางนะครับ ก็ความยาวก็วัดลงมา เนี่ยครับ ยางนี้พอดีนะครับ ครับก็เจาะรูเองนะครับ เอาเหล็กลนไฟไม่มีสว่านก็เหล็กลนไฟเจาะเอานะครับ เจาะเข้าไปตรงกลางนะครับ แล้วก็เจาะมาตรงนี้ก็ได้นะครับนี่ให้มันทะลุกันนะครับ ก็ลอกนะครับ ใส่สายนะครับ ใส่ตัวนี้ สายเบอร์2ผมมันหมดนะครับ สายเบอร์2หมดก็เลยใส่สายเบอร์4นะครับ ใส่ก็ใส่ให้มันเต็มนะครับ ถ้าใส่ครึ่งครึ่งนึงมันจะดึงไม่ค่อยออกนะครับ ยิงไม่ค่อยออก ใส่ให้มันเต็มนะครับ อย่าให้มันแน่นเกินนะครับ ใส่ให้มันพอดีนะครับ เต็มพอดีนะครับ
ไหนอ้าปากได้มาดูฟัน
ลอกตัวนี้นะครับ เรายิงไปสักพัก ถ้าเราลืมปลดสายรอกตัวนี้มันจะหักนะครับ
ไปถอนฟันออก
ตัวที่บังคับแขนให้มันหมุนได้ข้างเดียวนะครับ รอกปกติคือจะหมุนแขนให้ข้างเดียวนะครับ หรือเดินหน้าหรือว่าถอยหลังนะครับ เดินหน้า ถ้าถอยกลับมาเนี่ยจะไม่ มันจะติดนะครับ มันจะล็อก นะครับ ถ่ายมือเดียว นะครับ มันจะล็อกนะครับ ถ้ามันพังคือเหล็กอะไรพวกนี้หลุดนะครับ เหล็กหลุดพวกนี้หลุดคือมันพังแล้วนะครับ มันจะเบรกไม่อยู่ แต่มันก็ใช้งานได้ยิงได้ แต่ว่าเวลาจะกอสายกลับมามันก็ไม่ได้นะครับ ครับ ก็ต้องซ่อมนะครับ เก็บอะไรไว้มาซ่อมมาเชื่อมนะครับ เชื่อมให้มันอยู่นะครับ ฝาก็เอาไปทากันน้ำมันนะครับ เดี๋ยว วันนี้ผมใส่สายเบอร์4นะครับ P4 ถัก4นะครับ เดี๋ยวออกไปยิงดูนะครับ ใส่สายเกินนี้อาจจะ ยิงไม่ค่อยดีนะครับ ว่า รอกตัวนี้มันก็ตามราคานะ เพราะว่า เกรดพลาสติกมันก็แตกต่างกันนะครับ กับรอกตัวราคาแพงนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะไปดูกันครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC เสี่ยแม็กหนังสติ๊กยิงปลานะครับ อันนี้ก็ นะครับ มายิง ชุด ฝึกหัดนะครับ ลูกค้าบอกว่ายิงให้ดูหน่อยครับ แม็กยิงให้ดูหน่อยครับ ชุดฝึกหัดนะครับ นี่ก็ตามที่รีวิวนะครับ ก็เจาะรูใส่สายของแขนนะครับ ซื้อสายของแขนเพิ่มนะครับ เจาะรูเอานะครับ ก็ผมจะใช้ลูกดอกนะครับ ก็เปลี่ยนสายเป็นสายเบอร์4นะครับ ใช้รอกตัวนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ลืมกดตรงนี้นะครับ นะครับ ลืมไม่ได้นะครับ นี่คือเบรกนะครับ เบรกนะครับ จากกอสายมาเร็วก็ปรับมาทางบวกนะครับ เราจะเข้าไปดูข้างใน เดี๋ยวผมเคลียร์สายก่อนลองยิงก่อน เมื่อกี้ลืมขึ้นไปเมื่อกี้ลืมยิงดู นะครับ จับง่ามลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวยิงใบไม้นี่ โอ้โหแม่นโคตรแม่น ถ้ามันแก๊ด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 อย่างนี้ให้บวกนะครับบวกมาทางบวก ก็จะกอสายเข้ามาเร็วนะครับ นี่ผมใส่สายเบอร์4นะครับ เราไว้สู้ปลานะครับแก๊ดแก๊ดแก๊ดนี่ เก๋อเปล่าวะ ไม่ถึงครับ กะระยะตกต่ำก่อน โดนนะครับโดน ครับวิ่งอยู่นะครับ ปรับนะครับแล้วมันแก๊สๆนะครับปรับมาทางบวกนะครับ แล้วหมุนเข้ามา ปลาตัวไม่ใหญ่ครับ ตัวนี้ก็ถือว่าใหญ่แล้ว นี่ นะครับเดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปโชว์ก่อน แป๊บนึงนะ ไปไหนละโอ้โหเวลาคุยโทรศัพท์นี่ จะไปตอนนี้เหรอ
ก็อยู่ไกลเหรอ
โดนนะครับ อยู่นี่หมู่บ้านราชานี่ นี่ครับลูกสั้นนะครับลูกสั้นนะครับยิง เข้าหัวนะครับนี่ นะครับลูกสั้นนะครับลอก ตัวนี้ครับพอดี เดี๋ยวจะยิงไปเรื่อยๆนะครับกลับไปนะครับเพราะว่าแฟนโทรตามไปธุระนะครับ ครับ ถ่ายรูปก่อน